สวัสดี กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำสาวลาวเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับข้อยคือเก่า มื้อนี้อากาศ สิเย็นๆพี่น้อง อยู่ อั่น อยู่แถวเมืองทองเนาะอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเด้ออากาศมื้อนี้ก็ บ่ร้อนปานใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันตอนสิค่ำๆพี่น้องเอ้ยหกโมงหกโมงกว่าๆแล้วเนาะ มื้อนี้น้ำก็สิมาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิป อธิบายหรือว่า บางอย่างที่น้ำเว้าไปอาจสิแบบพี่น้องอาจสิบ่เข้าใจหั้นนะเพิ่นก็มีคอมเมนต์มาถามเนาะว่า ฉีดวัคซีนนี่ได้เสียเงินบ่ แล้วก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่นี่ได้เงินเดือนเท่าใดเจ้านายเป็นจั่งใดแล้วก็ อ่าเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่าถ้าเจ้านายบ่ดีก็ บ่ควรสิเอามาเว้าในคลิปแม่นบ่อันนี้ก็ น้ำก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อที่แบบ บ่ตั้งบ่ได้ตั้งใจหั้นนะ บ่ได้ตั้งใจสิแบบสิเว้าใส่เจ้านายคนเก่าหรอกพี่น้องแต่แบบ มันก็เป็นแบบความรู้สึกหั้นนะพี่น้องเอ้ยเป็นความรู้สึก เป็นความรู้สึกที่ว่าเราเราได้ ได้พ้อเจ้านายแบบนั้นหั้นนะพี่น้อง ก็เลยอยากมา เอ่อเว้าหรือว่ามาสอนสู่ พี่น้องฟังเนาะเพราะว่าบางคนอาจสิบ่เข้าใจหั้นนะว่าเป็นหยังเราคือออกจากงาน อยู่หม้องเก่าแม่นบ่พี่น้องหั้นแหละ มันเป็นความในใจเนาะก็เลยน้ำก็เลยอยาก อยากเล่าหรือว่าอยากเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปเว้าใส่เพิ่นดอกพี่น้องแต่ว่ามันเป็นความแบบ อยู่ในใจหั้นนะพี่น้องก็เลย บ่คิดเนาะ บ่คิดว่ามัน สิมีคนแบบเออบ่มักหั้นแหละเนาะที่น้ำเว้าออกไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเรื่องที่หนึ่งก็คือ เอ่อสาว ข้อยนี่นะข้อยไปฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะคลิปก่อนๆที่น้ำลงไปเนาะพี่น้องยุงหลายๆพี่น้องอยากสิบอกว่ายุงหลาย เปิดพัดลมก่อนเด้อ อ่าคลิปคลิปก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อน คลิปที่ว่าน้ำไปฉีดวัคซีนแม่นบ่พี่น้องน้ำถ่ายลงเนาะแล้วก็มีคอมอ่ามีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็คอมเมนต์มาถามว่า เอ่อสาวน้ำไปฉีดวัคซีนนี่อยากให้เว้ารายละเอียดสู่ฟังแหน่ว่าได้เสียเงินบ่จั่งใดจั่งใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาฟังนำกันในคลิปนี้เด้อ เรื่องฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องฉีดวัคซีนนี่มันก็ เขาเจ้าก็เปิดให้ฉีดแต่โดนแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตั้งแต่ สามสี่เดือนหรือว่าสี่ห้าเดือนคืนหลังแล้วแหละพี่น้องตั้งแต่ข้อยเฮ็ดงานอยู่ครัวบ้านป่างูเห่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าข้อยก็ เฮ็ดงานอยู่หม้องหั้นน่ะก็บ่ได้แบบเจ้านายบ่ได้สนใจสิแบบเดินเรื่องให้เราได้ฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะ พอดีก็บ่ได้ฉีดพี่น้องอยู่หม้องเก่าน่ะก็บ่ได้ฉีดเนาะ พอดีน่ะอ่าน้ำ ก็มีถามเพิ่นอยู่แล้วเพราะว่าก็มีแบบคนรู้จักก็ถามว่าเออสาวน้ำได้ฉีดวัคซีนหรือยังน้ำก็ถามเจ้านายเจ้านายเก่าก็มีแต่บอกว่า เอ่อจองให้แล้วแต่ว่ายังวัคซีนยังบ่ทันได้เข้ามาอิหยังซี้เดะพี่น้องช่วงสามสี่เดือนคืนหลังเนาะที่ว่าอยู่บ้านอยู่บ้านป่าครัวงูเห่าหั้นแหละเจ้านายก็มีแต่แบบ จองให้แล้วมื้อนั้นมื้อนี้แต่ว่าก็บ่บ่เคยพาไปบ่เคยสนใจหั้นนะพี่น้องบ่เคยแบบ อ่าอยากอยากให้เราไปฉีดวัคซีนเด้พี่น้อง แรกๆนี่น้ำก็บ่คิดเนาะว่าตัวเองสิได้ฉีดวัคซีนอยู่ประเทศไทยเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเจ้านายอยู่หม้องเก่าบ่ได้สนใจเนาะบ่ได้ห่วงใยบ่ได้อยากให้เราแต่เฮ็ดงานให้อย่างเดียวหั้นเด้พี่น้อง ก็บ่ได้พาไปฉีดก็บ่ได้สนใจเนาะมีแต่บอกว่าจองให้แล้วจองให้แล้วแต่ว่า สองสาม เดือนผ่านไปก็ยังบ่มีคิวหรือว่าบ่เคยพาไปฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะจนน้ำได้ออกจากบัดครัวบ้านป่างูเห่าแล้วน้ำก็มาอยู่คุ้มแก้วเนาะพี่น้องอยู่ครัวคุ้มแก้วที่ว่าน้ำถ่ายคลิปลงไปแม่นบ่พี่น้อง ที่ว่ามีหมู่คนไทยใหญ่เนาะอยู่หั้นน่ะน้ำก็อยู่ยังบ่ทันละเหิงแต่ถ้าอยู่ประมาณ สองสาม เดือนน่ะน้ำคิดว่าเจ้านายน่าสิหาวัคซีนให้พี่น้องแต่พอดีน้ำก็เลย อยู่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลิกงานน่ะเลิกดึกพี่น้องเอ้ยเที่ยงคืนตีหนึ่งบางทีลูกค้าหลายๆเนาะพี่น้อง พอดีข้อยก็เลยออกจากหั้นเนาะพี่น้องแล้วข้อยก็สมัครงานแม่บ้านเพราะว่า มันสิมีเฟซเพจที่ว่า อ่าแรงงานต่างด้าวอิหยังซี้นะพี่น้อง เป็นเฟซที่แบบว่าหางานเด้พี่น้องในโทรศัพท์เนาะพอดีข้อยก็มีเฟซนั้นเนาะพี่น้องแล้วข้อยก็เลยเห็น อ่าเลขาของเจ้านายเนาะเพิ่นโพสต์ลงในในเฟซเนาะพี่น้องเนาะว่าอยากได้อ่าแม่บ้านอยากได้ อยากได้คนงานแม่บ้านจั่งซี้นะ โทษเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าจั่งซี้เนาะอยากได้คนงานแม่บ้านเพิ่นว่าจั่งซี้เด้พี่น้องแล้วก็เงินเดือนหมื่นสองเนาะแล้วก็ กินอยู่นำเจ้านายพอดีข้อยก็เลยสนใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเจ้านายก็มีสองคนแล้วก็ มีแม่บ้านอยู่แล้วอยู่นี่แล้วคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะพอดีข้อยก็เลยสนใจข้อยก็เลย อ่าทักไปหา เลขาของเจ้านายที่อยู่ปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยถามข้อยว่าข้อยหาเคยฉีดวัคซีนหรือยัง อ่ามีบัตรบ่มีบัตรแรงงานบ่แล้วก็อิหยังหลายๆอย่างเนาะพี่น้องข้อยก็เลยบอกว่าข้อยยังบ่ทันได้ฉีดวัคซีนพอดีเพิ่นก็เลยแบบเพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นน่ะสิถามเจ้านายให้เจ้านายก็บอกว่าอยากเจ้านายให้อยากได้คนที่แบบ อ่าฉีดวัคซีนเนาะเพราะว่าเจ้านายนี่ย้านโรคแรงเนาะพี่น้องเนาะย้านพยาธินี่แหละ พอดีเลขาของเจ้านายเพิ่นก็ เอาเอาบัตรของข้อยน่ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ ไปอ่าลงลง ลงทะเบียนอยู่ไสสักอย่างนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็หาแบบนัดมื้อนัดเวลาให้ข้อยมาฉีดเนาะพี่น้อง พอดี เพิ่นก็ถามอยู่ว่าเออข้อยสนใจอยากเฮ็ดงานบ้านบ่ก็สนใจเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็อยากเฮ็ดงานบ้านแต่เพิ่นบอกว่าเจ้านายให้อยากได้คนที่แบบฉีดวัคซีนแล้วเพิ่นก็เลยตกใจเนาะว่าเอ้าทำไมหนูยังไม่ฉีดเพราะว่าวัคซีนนี้เขาก็ให้ฉีดนานแล้วอิหยังซี้นะพี่น้องแต่ข้อยก็เลยบอกว่าเจ้านายก็บ่ได้สนใจเนาะ เจ้านายบ่พาไปฉีดสิเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้จักหั้นนะเราบ่รู้จักวิธีเนาะพี่น้อง พอดีก็เลยบ่ได้ฉีดน้ำก็เลยบอกบอกเลขา ของเจ้านายที่น้ำมาเฮ็ดงานบ้านอยู่นี่เนาะพี่น้อง พอดีเพิ่นก็ว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะหาแบบเราก็หาให้ทุกวิถีทางเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงที่ช่วงที่น้ำสมัครงานน่ะก็บ่ทันได้ได้เข้ามาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าเจ้านายเพิ่นอยากได้คนที่ฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะ ฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าน้ำก็ยังบ่ทันได้ฉีดวัคซีนจักเข็มเลยพี่น้อง พอดี อ่า เลขาของเจ้านายเนาะพี่น้องเนาะ เลาก็หาแบบเวลาอิหยังซี้แหละ พอดีเลาก็เลยบอกข้อยว่า พี่หาได้แล้วนะ เลาก็เอาเลขบัตรประชา อ่า เลขบัตรสปอร์ตเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วก็บอกว่าพี่หาให้แล้วนะ มาฉีดที่ อ่า สนามกีฬาไทยดินแดงญี่ปุ่นนะพี่น้อง แล้วก็หามื้อหายามให้เนาะ แล้วก็นัดให้ข้อยมา ตอนนั้นข้อยก็ยังอยู่คลองหกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยังยังพักอยู่พู้น พอดีพี่แอนเลาก็เลยว่าให้ข้อยน่ะมา ข้อยก็เลยมาเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดงาน เอ่อ มาฉีดวัคซีนอยู่นี่แล้วก็ได้เข็มหนึ่งพี่น้อง ก็บ่ได้เสียเงินเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ฟังฟังให้ดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือวัคซีนน่ะน้ำฉีดฟรีเนาะ บ่ได้เสียเงินพี่น้องเอ้ย บ่ได้เสียเงินจักบาทเลยเนาะ ขอแต่ว่าเรามีเลขบัตรประชา เอ่อ เลขบัตรสปอร์ตเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเป็นบัตรแรงงานก็ได้เบิดพี่น้องเอ้ย พอดีพี่แอนเลขาของเจ้านายเพิ่นก็หา เพิ่นก็เฮ็ดให้แหละพี่น้องทุกวิธีทางเนาะ เพิ่นอยากให้เราน่ะได้รับวัคซีนหั้นนะ พอดีน้ำถามว่าน้ำก็ดีใจบ่ก็แบบดีใจพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าอยากให้เราแบบปลอดภัยหั้นนะ เขาเจ้าก็หาแบบเลาก็หาทุกวิทะทุกวิธีทางเลยพี่น้องเอ้ย เลขาของเจ้านายข้อยคนนี้ เพราะว่าเลาอยากอยากให้ข้อยน่ะมาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ อีกอย่างเจ้านายเพิ่นก็ต้องการคนงานเนาะพี่น้อง แล้วก็อยากแบบอยากให้ปลอดภัยหั้นนะ เทิงเราแล้วก็เทิงเจ้านายเขาเจ้าเนาะพี่น้อง หั้นแหละ เข็มแรกน้ำมาฉีดน่ะเป็นซิโนแวคเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังคือได้ฉีดยี่ห้อซิโนแวค แต่ว่าก็บ่ได้เป็นหยังพี่น้อง หลังจากที่น้ำฉีดมาก็สบายดีเนาะ บ่ได้มีอาการอิหยัง บ่ได้เป็นอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ วัคซีนเข็มแรกเนาะ หลังจากน้ำที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วน้ำก็ได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะพี่น้อง ได้เฮ็ดงานอยู่นี่ประมาณสองอาทิตย์ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง น้ำก็ได้ไปฉีดเข็มที่สองก็เป็นซินอิหยังหั้นแหละพี่น้องที่บอกไปในคลิปนั่นแหละ จื่อบ่ได้ จื่อบ่ได้แล้วเนาะ นั่นแหละ เข็มที่สองแล้วก็ฟรีเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายอิหยังเด้อพี่น้อง ฉีดซิโนแวค เอ่อ ฉีด เอ่อ วัคซีน วัคซีนเนาะว่าผิด วัคซีนสองเข็มน่ะ ก็คือฉีดฟรีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เสียเงินบ่ได้เสียอิหยังสักอย่างเนาะ น้ำก็รู้สึกดีใจเนาะพี่น้องที่ได้แบบพ้อเจ้านายที่เพิ่นแบบ เอ่อ แบบใจดีหั้นนะพี่น้อง เริ่มตั้งแต่เลขาเลยเนาะ เพิ่นเห็นเราบ่ฉีดวัคซีนเลาก็ตกใจเลาก็บ่อยากเชื่อนะพี่น้อง เลาก็ว่า เอ้า ทำไมอะที่เดิมทำไมเจ้านายเขาไม่พาไปฉีด คนเขาก็ฉีดทั่วบ้านทั่วเมืองหั้นนะพี่น้อง เลาก็ว่าจั่งซี้ ข้อยก็เลยว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เจ้านายเขาไม่ ไม่ ไม่พาไปหั้นนะพี่น้อง ก็คิดเบิ่งส่ำนี้เนาะ หม้องเก่าข้อยเฮ็ดงานนำเพิ่นน่ะพี่น้องแปดเดือนเนาะ ตั้งแต่โควิดระบาดหั้นแหละ เพิ่นก็บ่ได้สนใจอยากหาให้เราหรือว่าจั่งใด มีแต่บอกว่าเออนัดให้แล้วเดือนนั้นเดือนนี้ก็บ่เคยได้ไปฉีดเนาะพี่น้อง หั้นแหละ แล้วก็ความรู้สึกเนาะพี่น้อง ถามว่าน้ำดีใจบ่ที่ได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าส่วนหลายนี่ถ้าเราบ่ฉีดนี่คนเขาก็สิรังเกียจหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าย้านเรามีอิหยังหั้นแหละแบบย้านเราแบบติดโรคอิหยังซี้เดะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้อยู่ประเทศไทยโควิดมันก็ระบาดเนาะพี่น้องหั้นแหละ น้ำก็บอกว่าฉีดแล้วฉีดแล้วก็รู้สึก สบายใจพี่น้องเอ้ย ฉีดแล้วก็รู้สึกสบายใจเนาะ แล้วก็ดีใจที่เจ้านายเพิ่นก็อยากให้เฮาน่ะปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้เฮาแบบบ่เป็นหยังหั้นนะ เพิ่นก็ปลอดภัยเฮาก็ปลอดภัยเนาะพี่น้องทั้งสองฝ่ายหั้นแหละ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเรื่องฉีดวัคซีนนะเนาะ ถ้าน้ำบ่ได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็คือสิบ่ได้ฉีดดอกพี่น้องวัคซีนนะ เพราะว่าเจ้านายก็บ่ได้สนใจแล้วก็บ่อยากให้เฮาไปฉีดบ่หรือว่าจั่งใดน้ำก็บ่รู้เนาะพี่น้อง แล้วก็เรื่องที่สองเนาะก็คือที่ว่าเออน้ำออกจากครัวบ้านป่างูเห่าแล้วน้ำก็บ่ควรสิเว้าเนาะว่าเจ้านายบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้ก็น้ำขอโทษเด้อพี่น้องเด้อถ้าน้ำเว้าบ่ดีหรือว่าอาจสิแบบเว้าบ่คิดหั้นนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นความแบบความในใจเนาะ อยากเว้าหรือว่าอยากอธิบายหรือว่าอยากระบายให้แบบคนที่บ่รู้น่ะฟังหั้นนะพี่น้องหั้นแหละ ต่อไปนี้น้ำก็สิบ่เว้าแล้วแหละพี่น้องเอ้ยก็สิเว้าแต่คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะ ถ้าผู้ใดบ่พ้อหรือว่าถ้าผู้ใดบ่เคยผ่านมาคือเฮาก็คือสิบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะหั้นแหละ จั่งใดน้ำก็กราบขอโทษนำหลายๆเด้อพี่น้องถ้าน้ำแบบเว้าบ่ดีเนาะหั้นแหละ แล้วก็เรื่องที่เรื่องที่สามเนาะพี่น้องก็คือเรื่องที่น้ำมาเฮ็ดงานบ้านเนี่ยก็ได้เงินเดือนเท่าใดเจ้านายดีบ่เนาะพี่น้องเนาะก็ก็เจ้านายดีเนาะพี่น้องเนาะเจ้านายนี่บ่แม่นคนไทยเด้อพี่น้องเด้อเจ้านายเป็นคนไต้หวันเพิ่นมาอยู่ประเทศไทยสามสิบกว่าปีเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ยังเว้าไทยบ่ทันได้ชัดปานใดพี่น้องเพิ่นก็แบบเว้าแบบเว้าได้แต่ว่าก็ฟังรู้เรื่องแหน่บ่รู้เรื่องแหน่เนาะพี่น้องส่วนหลายเพิ่นเว้ากันสองคนก็สิเว้าภาษาไต้หวันเนาะพี่น้องน้ำก็ยอมรับว่าเพิ่นก็ดีเนาะพี่น้องเนาะอายุก็อ่าผู้ชายก็เจ็ดสิบหกผู้หญิงเจ็ดสิบสามพี่น้องแต่ว่ายังแข็งแรงพี่น้องเอ้ยเจ้านายข้อยยังแข็งแรงเขาเจ้าเป็นคนที่แบบสะอาดพี่น้องเอ้ยสะอาดแบบจั่งซี้เลยน่ะสะอาดเนาะเราอยู่นำเพิ่นนี่ก็ต้องสะอาดเด้พี่น้องหั้นแหละแล้วก็ได้เงินเดือนก็เดือนหนึ่งหมื่นสองเนาะพี่น้องเนาะเดือนหนึ่งหมื่นสองแล้วก็ค่าข้าวต่างหากพี่น้องค่าข้าวค่ากับข้าวนี่เพิ่นให้เดือนหนึ่งสองพันบาทเนาะพี่น้องค่าอ่าสองพันบาทนี่ก็บ่แม่นว่าซื้อเนี่ยอ่าซื้อข้าวเด้อพี่น้องซื้อแต่แนวกินเนาะอยู่อยู่นี่ก็มีเพิ่นก็มีให้ข้าวให้น้ำให้แก๊สให้เครื่องใช้อิหยังเครื่องปรุงซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลชูรสเอ่อแป้งนัวน้ำไผ่หยังสิแม่นฟรีเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็ได้มาอยู่นี่ก็ประมาณสองสองอาทิตย์กว่าๆแหละพี่น้องสองอาทิตย์กว่าๆก็ก็ดีอยู่พี่น้องเอ้ยก็อยู่ไปนี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่รู้ว่าสิอยู่ได้สองเดือนหรือว่าสามเดือนสี่เดือนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าโอเคอยู่ก็ดีอยู่เนาะพี่น้องเจ้านายเพิ่นก็ดีดีทั้งผัวทั้งเมียเนาะหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็ถ้าน้ำเว้าผิดหรือว่าเว้าบ่ดีจั่งใดก็น้ำขอโทษเด้อพี่น้องเด้อถ้าแบบน้ำเว้าผิดพลาดประการใดก็เนาะต่อไปนี้ก็สิบ่เว้าถึงเจ้านายที่ผ่านมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็สิขอจบในคลิปนี้เนาะหั้นแหละเนาะก็บ่มีหยังแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ มีก็ถามเข้ามาเรื่องวัคซีนแล้วก็เรื่องอันนั้นเรื่องเงินเดือนแล้วก็เรื่องเจ้านายเก่าเนาะพี่น้องสามอย่างสามคำถามนี่คลิปนี้น้ำตอบไปเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่เข้าใจจั่งใดก็คอมเมนต์มาใหม่เด้อพี่น้องเดี๋ยวน้ำสิเว้า สิเว้าอ่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำก็เว้ายาวเว้ายาวเติบเนาะพี่น้องสิบสามนาทีแล้วสำหรับคลิปนี้น้ำก็สิขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเองเด้อพี่น้องแล้วก็ให้ผ่านกฎ YouTube ไวๆเนาะเพราะว่าช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่เนาะพี่น้องช่องเก่าก็เสียดายอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่อยากคิดนำแล้วพี่น้องคิดนำก็คิดนำก็ได้แต่คิดนำหั้นนะพี่น้องมันบ่ได้กลับมันบ่ได้กลับคืนมาแล้วเนาะเพราะว่าหยังก็บ่ได้เป็นญ้อนคนอื่นเป็นญ้อนเราเองเนาะพี่น้องเราอ่าจื่ออีเมลบ่ได้จื่อรหัสบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้โทษผู้ใดดอกช่องเก่าที่หายไปถามว่าคิดฮอดบ่ก็คิดฮอดพี่น้องเอ้ยแต่ก็ตอนนี้ก็ทำใจได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเปิดช่องใหม่จั่งใดก็ฝากให้กำลังใจน้ำแหน่เด้อพี่น้องให้ผ่านกฎ YouTube ไวๆเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้องบ๊ายบายสบายดี